มามาต่อต่อต่อปลากำลังกินแล้ว กำลังมันกำลังมัน ฝนก็จะตกแดดก็มืด ปลาก็จะกิน
บ้าเอาเตานะ โอ้เพื่อน มาแล้วว่ะ จะทันไหมเนี่ยเรา เต่าแม่งก็มาอยู่ใช่ พี่สองพี่สองแกตกนะ มอง แกคันไปทางนึงมองตา เดี๋ยวความรู้สึกสัมผัส มองไม่เห็นแล้ว ตีไปเลยข้างหน้านะ มาโชว์คลิปหน่อยแล้วมาโชว์คลิปหน่อย ขึ้นเลยขึ้นเลย ไอ้โหด
ไงเพื่อนไอ้ตัวเล็ก
โชว์ได้โชว์โชว์คลิปหน่อย
อืม
ระวังระวังสาย
เป็นไงเป็นไงไอ้ตัวเล็กไอ้ตัวเล็ก เฮ้ยนี่ฝนไปไหน
นี่เนี่ย อ่า นี่ฝนตก
เฮ้ยฝนตกเหรอ
ฝนตกว่ะ
จัด
ใช่ปะ
สุดเลยอ่ะปลาน้ำกระเด็นเนี่ย
รอเออว่ะ
ไปหมดแล้ว
นี่จี
เฮ้ยเฮ้ยฝนตกจริงว่ะ
น่ะเห็นไหม
เออ เรารอดแล้ว เรารอดแล้วฝนตก นี่มันติดนิดเดียวเองเนี่ย
เออเอาอีกเอาอีกสักตัวได้ไหม
ไอ้สักตัวนะ
ลองวางลงห้ามนะ
จะทันสักตัวไหมเนี่ย
ตกแสงเลย ถ่าย ทันอยู่นะ
เต็มที่เราก็วิ่งเข้า
แต่แต่ แต่ลมมันแรงว่ะ
คนมันจะตกแป๊บเดียวแล้วไปเลย
เดี๋ยวถ้ามันมองไม่เห็นแล้วมันแย่เลยนะเพื่อน ถ้ามองไม่เห็นนะ แต่วันนั้นมองไม่เห็นแต่ปลากัดดีเพื่อน
สายตามองไม่เห็นแล้วมั้งเนี่ย
แต่ตอนนั้นเขาเขาก็ลากกันตอนนี้นะปัดโมง เปิดไฟนี่โหอันตรายเลยครับ แต่ชาวใต้เขาชอบวางอวนเอา วางสายอ่ะ
แล้วมัน จระเข้เลยนะ มากันดีกว่า
นี่ก็มาอะไรเพื่อน พรุ่งนี้ลองตีหน้าบ้านดูไหม
โอเคครับไปแล้วครับไปแล้วครับฝนตกฝนตกไปกันเถอะกลับบ้าน